โอ้โหรังใหญ่เลย แวะภูมิแรกก็เจอเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องพาออกมาหาผึ้งมิ้มนะครับผมครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 เมษายนนะครับผมครับ 65 เนาะก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของเดือน 5 ทางจันทรคตินะครับ ออกมาแวะภูมิแรกเลยครับผมครับมาดูกอที่มันเคยมีจริงๆครับผม นู่นรังใหญ่เลยแหละเดี๋ยวพาปีนขึ้นไปดูครับผมขึ้นมาด้านบนครับ ขอดูน้ำแป๊บนึง โอ้มีอยู่ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ รังก็ใหญ่ดีอยู่ งั้นก็ลุยเลยครับรังแรกน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับ รังใหญ่สเปล่า โอ้รอยรังเก่ามัน มีรอยรังเก่าอยู่ด้วยผึ้งมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยรังเก่ามัน รอยรังเก่าครับ รอยรังล่าง น้ำพอได้สักนิดไหมเนี่ย ตัดคอนรังเก่าก่อนเลยเนาะ นี่ <laughs> พี่น้องจะได้เห็นดาครับชัดๆไปด้วยกัน ในทูปผมล่ะ รังใหญ่เลยครับตัวอ่อนก็หลายอยู่ เอาทูบกันครับ ทูบดับไปแล้วหนึ่งดอกเหลือดอกเดียว ช่างมันครับดอกเดียวก็เอาได้ น้ำแค่พอได้ แต่รังใหญ่ดี ดูสิครับพี่น้อง เดี๋ยวลมควันด้านนู้นนะครับ บางทีมันโดนควันด้านเดียวมันก็ดุนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันไม่โดนควัน ก็เป็นตัวอีกฝั่งนึงบินมาต่อยตอดเรา แต่คำว่าตอดนี่พูดได้เลยนะครับผมไม่ถือครับ สำหรับผมนะ โบราณว่าไว้ห้ามพูดคำว่าตอดเดี๋ยวมันจะตอดอะไรเงี้ยแต่ผมว่าไม่นะ ไม่เกี่ยวกัน ถูกแล้วก็ค้างไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป่าใส่เป็นระยะระยะ หลังก็สวยอยู่ ตัดค้อน นี่ครับ ปั๊บ โอ้ย ติดกิ่งไหน มีกิ่งอีกนี่ครับ รังแรกก็ใหญ่อยู่ครับน้ำก็ได้สัก 60% หรือมึง ไม่ค่อยเต็ม จะได้เนาะถ้าเต็มเต็มนี่อุ้ย ผึ้งตัวผู้ซะเยอะเลยครับนี่ แม่ดำๆใหญ่ๆในตัวผู้ครับ ผึ้งเก่าครับ แต่เขาใส่นอนใหม่พอมีอาหารเขาใส่นอนใหม่ วันนี้อากาศเย็นครับผึ้งไม่ค่อยอยากบินเลยครับ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ใครอยากบินเลย ดูสิไม่ยอมออก รังแรกมัน น้ำพอได้อยู่ครับผม ดูไปดูมาก็พอได้อยู่ ขนาดนี้ก็พอเอาอยู่ครับ น้ำผึ้งเดือน 5ครับรังแรกครับ ของวันนี้วันที่19 เมษายนครับผม ไปลงต้นกัน เจอรังหนึ่งครับผึ้งห้อยโค้ง ขับรถมามองเข้าไป เห็นอยู่ นี่ครับ <laughs> รังนี้น้อยหนึ่ง จะมีน้ำไหม เห็นเข้ามือเลยเดี๋ยวดูเหมือนกันนะนี่แหละ <laughs> ดูอยู่ดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวลมควันดูครับ ผึ้งหน่อยๆใบไม้ใบเดียวก็ตีได้ครับ ดูเด้อใบเดียวพอครับ โอ้ย ไฟไหม้มือ อ้าวมีน้ำโอเคเนาะ มีน้ำครับผม แต่เหมือนจะดุอยู่ดิ เดินตอดไหมเนี่ย เคาะเลยดีกว่า อุ้ยรังหน่อยๆน่ารักดีครับ <laughs> จิ๋วแต่เจ๋วเลยครับนี่นะอุ้ยน่ากัดน่ากิน กลายเป็นรังหน่อยๆแต่งามเลย นะครับเดินทางกันต่อ น่ารัก <laughs> แสดงว่าแถวนี้มีน้ำครับแต่หารังใหญ่เจอนี่ก็ จะมีน้ำอยู่ด้วยครับโซนนี้ แต่จักมีไหมเดี๋ยวลองเดินหาดูครับ โอ้เจออีกรังหนึ่งจริงๆครับอยู่ตรงข้ามกันเอง นี่ เมื่อกี้ตีตรงนั้นใช่ไหม นี่รังหนึ่งอยู่ตรงข้ามครับแต่ก็ไม่ใหญ่ดอก แต่ก็เอาง่ายๆนะครับ ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมจักหน่อยครับ ไม่เท่ากันนี่ เห็นไม่ใส่ชัด โอ้ยน้ำปิดตาเลย เอาเล็กๆน่ารัก ถึงห้อยโค้งครับ รังนี้ใช้ถูกครับผมไปลมควันกัน น้ำหวานปิดตาอย่างงามครับผม ทางสักครู่ครับ ทัดคอนเลยแล้วครับไม่ดีละ ลังหน่อย จะได้เดินทางกันต่อ นี่ครับ <laughs> ตัวอ่อนก็เต็มดีครับ น้ำหวานก็เต็มดี เล็กๆแต่น่ารัก เรียกว่าผึ้งห้อยโข่งครับ ได้อย่างนี้จัก10 ลังนี่พอใจเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวหาดูอีกครับเผื่อมันมีเป็นกลุ่มเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าจิ๋วแต่เจ๋วครับน่ารัก เดี๋ยวดูอีกครับยังดูไม่หมดเลยครับผมนี่ระแวกนี่เมื่อกี้ได้ตรงนั้นกับตรงนั้นเนาะเดี๋ยวเดินดูตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ข้ามฝั่งห้วยไปฝั่งมุนดาครับ ยิ้มหวานอาปากค้างเลยผมเมื่อกี้นี่ลังนึงครับยังใหญ่ แม่ ดีนะสแกนละเอียดครับพี่น้องผึ้งรังนี้ผมขับรถผ่านมาไม่รู้กี่รอบแล้วแหละแต่มันบังกอตาลผมมองไม่เห็น ไม่เคยได้จอดรถควานดูบริเวณนี้แบบละเอียดสักทีครับวันนี้เนื่องจากได้ผึ้งห้อยโข่งสองลังนั่นใช่ไหมก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีอีกก็เลย จอดรถเดินดูอย่างละเอียดเลยเจอครับ นี่ให้ดู นั่น โอ้เมื่อกี้ผมโผล่มาจากใบตาลตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตอนที่ผมภาพที่ผมเห็น ผมก็มุดมาตามนี่นะ ปึ๊บ พอแต่ ที่จริงตัวนี้ผมเคยได้ด้วยมาปีกายรังใหญ่แต่ตอนนั้นมันหนากว่านี้ ก็โผล่มาปึ๊บ โอ้โหตะลึงอาปากค้างเลยเมื่อปีกายผมได้ตรงนี้ครับต่ำๆแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีครับผมคิดว่าเขาเผาไฟทิ้งหมดแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ มันเคยอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละครับเนาะ ต้นไม้ก็ตายๆผุๆผมจะขึ้นเอาได้ไหมดู เดี๋ยวลองหาทางก่อน ขึ้นได้บ่เนาะ แข็งบ่ โอ้ยยกเยกยกเยกคือจะที่หักนี่แม่ เอาไงหน่อยเนาะบัดนี้เอาได้บ่รังอย่างใหญ่ซะด้วยเนาะ เดี๋ยวหาวิธีเอาครับ คงต้องปีนเอาครับ น่าจะพอรับน้ำหนักผมไหวอยู่ อย่าหักเด้อ เอามีหมดแดงด้วย เฮ้ย อย่าหักนะ แป๊บเดียว ตัดคอนแล้วลงเลย <laughs> โอ้ยเครือเยอะซะด้วย ลมควันไว้แล้วล่ะครับทูบก็ค้างไว้นู่นแหละ แต่ขอยืน 1 2วัดใจกันไปเลย เฮ้ย โอเคยืนได้ นี่ครับผึ้งอยู่ตัวนะ เครือเพียบเลยเครือตำลึงทอง ต้องพยายามถ่วงน้ำหนักครับมาให้มันเอียนโน้มไปข้างหน้ามากเกินไปเพราะว่า ต้นมันไปอย่างงี้ ถ้าเราไปทิ้งน้ำหนักมันจะหักลงไปลง ต้องค่อยๆควันยังทำงานอยู่ครับนี่ข้อดีของธูปอีกอย่างหนึ่งเลยครับ หมัดกับปลายไม้แล้วก็ไปเกาะไว้ครับผม เราก็จะได้ไม่ต้องพะวงก็ควันครับ ควันมันก็ทำงานของมันไปเราก็ ใช้มือได้สองมือเต็มๆเลย นู่นควันผมอยู่เห็นไหม แดงเริ่มเรียนงานผมแล้ว กิ่งหอยตรงเต็งตรงเต็งเลย เดี๋ยวต้องเบาๆครับ กิ่งคอนมันหักแล้วเหลือแต่เครือพยุงไว้ ควันกับลมอยู่นะเห็นไหมครับ เนี่ยเครือพวกนี้พยุงไว้ ตัดเครือข้างล่างก่อนครับ แล้วตัดข้างบนก็ตกตุ๊บ เอาละทีนี้ ยังไงดี ต้องโน้มตัวไปรับคอนด้วยโอ้ยอย่าหักเด้อ 1 2บับ บับ เอาละ โอ้ย โอ้ยกิ่งก็หักแล้ว ควันก็ตกลงไปแล้วครับ เบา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  กดต่อหักด้วยทรงตัวก็ยากด้วยยืนได้ขาเดียวครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดูน้ำดู พอได้อยู่นะ ผมจะลงไงที่นี่ ผมจะลงไงที่นี่ ผมรู้แล้วนี่มันมีไม้คะเนียบผมเกาะไว้เลย กินนี้ไหวไหม ไหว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  อย่าหักนะ เอาละผมจะลงแล้วครับ ต้องลงเบาๆด้วยเฮ้ย อย่านะอย่านะแป๊บเดียวแป๊บเดียว อย่านะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้แล้วได้แล้ว โอเค ปลอดภัยแล้วครับ โอเครังผึ้งอยู่นั้น เป็นบางอย่างเหมือนกันนะครับไปครับจากการผึ้งที่ห้อยไว้ เดี๋ยวต้องลมควันอีกหน่อยครับ ควันผมอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ เราใส่สักหน่อย ผึ้งอยู่นานเลยครับผมก็ไม่ได้แวะลงมาดูสักที ขับรถผ่านตลอดเลย พอได้น้ำอยู่ครับผม นี่ เอาละ เดี๋ยวเคลียร์แม่ก่อนครับ รังก็ใส่ตัวอ่อนใหม่ครับผม พอได้ย่างอยู่ครับพอได้กินอยู่ ถึงเกาะนานแล้วครับมันเกาะรอดอกไม้ครับ รังก็เลยจะเก่าหน่อยแต่พอมีดอกไม้ มีอาหารมันก็ใส่หนอนใหม่ใส่น้ำใหม่เนี่ยฮะ รังที่สี่ เดี๋ยวสแกนหารอบๆนี้อีก ทีครับให้ละเอียดนู่นฝั่งนู้นนะครับเผื่อมีสักรัง เจอผึ้งหอยจูบอีกรังหนึ่งครับอย่าเรียกว่าหอยโข่งเลยหอยจูบเลยดีกว่านะครับเล็กๆเกรด รีนิวเลยมั้ง แต่ถ้าได้น้ำหวานก็โอเคครับน่ากัดดีนะ อย่าทางให้ดูครับ เมื่อกี้นี้ที่ได้3รังนะครับอยู่ตรงนู้นที่มีขามมาฟังนี่ครับผม เจออีกรังหนึ่งครับ ดูซิมีน้ำไหม นี่ครับนี่ นะครับ น้ำฉ่ำดีเลยครับผม มีไก่ครับ เล็กๆแต่ฉ่ำดีมากเลย ตัดครับผม <laughs> จิ๋วแต่ฉ่ำครับผม ก็จริงๆก็เท่ากับรังที่สองเลยครับ ไม่เล็กเท่าไรเนาะ ตัวอ่อนก็ดีอยู่ครับเนี่ย น้ำก็โอ้โหกำลังฉ่ำเลย โอ้ได้ยังอีก10ลังก็โอเคเลยเด้ครับ หากันไปเรื่อยๆครับวันนี้ มาหมานตรงนี้ครับ4ลังละ เดี๋ยวหาดูอีกครับผมยังมีป่าหาไปเรื่อยๆครับตามริมห้วยตรงนี้ แล้วก็จะหักเข้าป่ายูคาด้านขวาครับเคยได้คือกันกลางป่ายูคาตรงนู้นมันมีกอสะเดาเดี๋ยวไปดูครับ หลังที่เท่าไหร่หลังที่5ละ เก็บเล็กผสมน้อย หลังที่5อากาศมันร้อนครับเอาใบไม้คลุมไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวละลายหมดครับผม โอ้ก็เดินจนทั่วป่ายูคาก็ไม่เห็นเลยพี่น้อง กลับมายังรถละ ก็จะกลับแล้วล่ะครับ ดูเวลาเมื่อกี้ก็สัตว์ไปบ่าย 2แล้วนะครับ บ่ายแก่ๆแล้วนะ วันนี้ก็ได้กี่ลัง 5 ลัง ก็พอได้อยู่แล้วครับผม หาอยู่เลาะบ้านนี่แหละครับ เลาะห้วย ริมห้วยเลาะบ้านครับผมครับ วันนี้ก็ได้ทั้งแบบเล็กแบบใหญ่เนาะ แต่แบบเล็กๆก็น้ำหวานดี ครับวันนี้ก็ได้5 ลังเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่การันตีนะว่าสั่งแล้วจะได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าคิวยาวกับผม ผึ้งก็หายากเนาะต้องขออภัยจริงๆสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ เนาะ ก็ต้องขออภัยเพราะว่าของมันอยู่ในป่าครับ ของหาในป่ามันก็ จักก็จะได้ไม่ได้ครับผมมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะอย่างวันนี้ก็ได้แค่5 ลังน้อยๆครับ ก็อาจจะเอาไปให้กับลูกค้าท่านหนึงครับผมครับ ซึ่งก็ รับปากแกไว้นานแล้วนะครับ ว่าจะหาไปให้ก็ไม่ได้หาไม่ได้สักทีนะครับผมครับเอาละวันนี้ก็ นี่แหละพอได้ไปส่งให้แกครับเนาะตามคิวตาม โอกาสตามจังหวะตามเวลาครับพี่น้องครับเนาะถ้าท่านใดอยากสั่งซื้ออยากกินก็ ทักแชทนะครับในเพจ Facebook ครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งเนาะทักแชทเข้ามาครับแต่ผมไม่การันตีว่าจะได้นะครับ เอาเป็นว่าก็แค่ลองนะครับแค่ลองทักแชทเข้ามาว่าอยากกินผึ้งมิ้มนะครับ ถ้าผมหาได้ และถ้าถึงคิวของท่านท่านก็จะได้รับไปนะครับผม แต่ก็นี้เริ่มปลายฤดูกาลแล้วครับพี่น้องครับก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับโอกาสไม่ได้ก็สูงนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเนาะฝากติดตามไว้ด้วยเด้อ ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับทั้งใน YouTube และก็ Facebook เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตกอีกวันไหนดู ฝนตกมากับผึ้งมิ้มก็ถอดน้ำอีกแหละ ก็ได้หยุดหาอีกโอ้ยนะครับปีนี้หาผึ้งไม่ค่อยต่อเนื่องเลยครับ กลับบ้านกัน